ครับผมสวัสดีครับผมวันนี้ก็อยู่กับรายการ test ก่อนส่งอีกครั้งวันนี้ก็มีออเดอร์มากมายกันเลยทีเดียวครับไม่ว่าจะเป็นบลูทูธครับเริ่มต้นที่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมครับจะมีสามรุ่นกันเลยทีเดียวนะครับผมครับจะมีหลายสีครับสีแดงเพิ่มหนึ่งร้อยบาทครับผมใส่แกงเพิ่มหนึ่งร้อยบาทครับผมใบนี้ หนึ่งพันสองร้อย บาทเท่านั้นครับผมหรือใครทุนน้อยครับจะได้สีดำครับใบนี้ก็ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับผมนะครับมีหน้าตะแกรงด้วยนะครับผมครับ หน้าตะแกรงแล้วก็ใส่ฟิลเตอร์ครับกันฝุ่นกันน้ำได้ด้วยนะครับผมนะครับผมครับนี่ครับผมครับไม้ตัวนี้ก็เป็นไม้อัดแท้ เบาๆดิอัดคลิปอยู่เยซ่า ครับแล้วก็อีกหนึ่งตัวครับบลูทูธสามเหลี่ยมครับอีกหนึ่งตัวครับตัวนี้เป็นดอก หกจุดห้า นิ้วพร้อมแหลมนะครับเรื่องเรื่องความแรงครับตัวนี้แรงกว่าตัวนี้นะครับผมแต่เรียกความเพราะตัวนี้ดีกว่าครับเรียกเพราะเรียกฟังสบายหูแต่เรียกแรงครับตัวนี้ดีกว่าเพราะว่าหนึ่งเป็นดอก หกจุดห้า นิ้วครับผมครับแล้วก็มีแหลมครับ power Bluetooth ก็ตัวเดียวกันนะครับผมตัวเดียวกันเลยนะครับผมครับตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมรวมส่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับผมครับมาทีนี้เรามาทดสอบฟังใบแดงก่อนครับใครที่ชอบสีแหลมๆครับใบแดงไปเลยครับผมครับ ในนี้ก็จะมีปรับบทไว้เป็นปรับแหลมปรับเบสนะครับผมแล้วก็มีไมค์อีกสองตัวครับสามารถเสียบไมค์ร้องคาราโอเกะได้เลยนะครับผมชุดนี้ครับผมครับสำหรับชุด หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผม ลำโพงก็เป็นสี่นิ้วสองดอกครับผมมาทีนี้ขยับมาเรื่องมาฟังตัวนี้ดูครับผมกับตัว เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับผมพร้อมส่ง หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับชุดนี้ครับผมครับมาทดสอบฟังเสียงกันครับผม ครับตัวนี้ก็ได้อุ้มเบสขึ้นมานิดหน่อยแหลมก็จะจัดนิดหน่อยครับส่วนตัวนี้ก็ฟังสบายหูฟังแบบโทนกลางครับผมมาทีนี้เรามาขยับอีกหนึ่งรุ่นครับ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมชุดนี้ก็ถือว่าตัวที่ขายดีของเอกสามกันครับผมผมว่าที่ขายไปตอนนี้ไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ใบครับเพราะว่าตัวนี้เหมาะสำหรับงานออกเหล็กเชื่อมเหล็กงานกลางแจ้งครับผมยกให้เขาเลยตัวนี้ครับผมคุ้มได้หมดครับผมครับสำหรับตัวนี้แล้วก็โปรเจกต์ใหม่ของเราครับเราวางแผนที่จะใส่แบตให้ลูกค้าเพื่อขยายผลตัวนี้ครับผมใส่แบตก็อยู่ประมาณ สามพันห้าร้อย บาทครับเรากำลังทำตัวใส่แบตให้อยู่ครับรูปลักษณ์มันก็บดต่างกันแค่มีแบตข้างในเฉยครับตัวนี้ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ไม่มีแบตในตัวเสียบไฟฟ้าครับผมมาทดสอบฟังเสียงกันครับสำหรับตัวนี้ครับผมแรงมากครับตัวนี้ครับสามารถออกเหล็กเชื่อมเหล็กได้เลยครับตัวนี้ครับผม แล้วใหญ่ขึ้นมาอีกก็คือครับชุดคมพลัง power ก็เขาก็ใหญ่ขึ้นมาครับผมครับ power ตัวนี้ราคาขายที่ห้าร้อยห้าสิบนะครับผมครับตัวนี้ครับก็จะมีไมค์ในตัวครับผมครับใช้ไมค์ได้สองตัว Echo มี Echo ในตัว Echo แยกอิสระสำหรับชุดนี้ Echo ไม่ได้แยกอิสระนะครับเสียบปุ๊บ Echo ดังทันทีเลยไมค์ครับแต่ตัวนี้สามารถลดเพิ่ม Echo ได้เลยครับผมก็ไปละ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทส่งฟรีถึงบ้านเลยครับชุดนี้ครับผมครับมาขยับมาหนึ่งชุดครับชุดรถไถครับดอกแปดนิ้วสองดอกเสียงแหลมสามดอกครับที่เราใส่เยอะเพราะต้องการให้สู้เสียงรถไถได้ชุดนี้อุปกรณ์ครบนะครับไม่ว่าจะเป็นเหล็กแขนรถไถไม่ว่าจะเป็นสายต่อแบตครับผมครบทุกอย่างลูกค้าไปต่อติดตั้งใช้งานได้เลยกับชุดรถไถ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทรวมส่ง สามพันเจ็ดร้อย ครับเหมือนกันครับผมครับมาทดสอบฟังเสียงกันเลยครับผม
น้องโดนพี่กอดโดนพี่กอดเมื่อคืนฟังลำมา เดือนน้อยต่ำจากเมืองลำด้วยกันสองคน พี่จูงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์ นั่งคุยกันอยู่สองคนน้องก็โดน
ครับแล้วก็อีกหนึ่งชุดครับผม ดี วาย จากเอกสาวครับตัวนี้เป็นดอก ห้าจุดสอง นิ้วครับผมดอกกลางทั้งหมดสองดอกครับผมครับสามนิ้วแล้วก็ดอกแหลมสองนิ้วสองดอกครับผมครับที่ฟังไมค์ตลอดนี้คือชุดนี้ครับผมพูดไมค์ง่ายมากครับเสียงไมค์ทดสอบเช็คสามสี่สามสี่มาบทครับผมสำหรับสมงเสียงไมค์ครับผมครับทีนี้เรามาทดสอบฟังเสียงกันอันนี้ผมต่อใส่ mix นะครับผมนี่ครับต่อใส่ mix หนึ่งตัวนะครับผมครับเพื่อจะพูดไมค์ครับผมหรือใครต้องการเอาไปร้องคาราโอเกะก็สามารถซื้อ mix นี่ไปได้เลยครับราคา เก้าร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นครับผมครับเสียบกับตู้บลูทูธครับไม่ว่าจะเป็นการเล่นบลูทูธการเปิดไมค์ควบคุมใน mix ทั้งหมดครับผมครับทีนี้เรามาทดสอบฟังเสียงเพลง ดี ไอ วาย กันครับผมว่าเป็นยังไงครับผมครับ ตอนนี้ผมเปิดบลูทูธผ่าน mix นะครับผมครับเพื่อเอาสัญญาณไปเข้าในตู้ ดี ไอ วาย ครับตู้ตัวนี้ก็ทำหน้าที่ขยายสัญญาณเฉยๆครับผมมาทดสอบฟังเสียงกันครับผม
ยอมได้ง่ายดูเรือใจอายบ่เวอใหญ่ดีเสียฟรีใจของขึ้นลำคาขึ้นในดาวจะฟ้า
ครับทีนี้เราก็ขยับไปอีกหนึ่งรุ่นครับตัวนี้ก็ถือว่าเป็นตัวขายดีนอกจากเอกซาวครับผมแล้วก็โปรเจกต์ต่อไปเอกซาวก็จะมีสิบนิ้ว แบบ ดี ไอ วาย ที่ใส่ power แล้วก็มีแบตในตัวครับผมโปรเจกต์ต่อไปอันนี้โปรเจกต์แรกก็คือสิบนิ้วหนึ่งดอกกลางสองดอกแล้วก็แหลมสองดอกครับโปรเจกต์นี้จะเป็น power รถยนต์ข้างหลังแล้วก็มี switching ครับชุดนี้ก็สามารถใช้ได้ทั้งบนรถยนต์แล้วก็ฟังไฟสองร้อยยี่สิบได้ครับผมชุดนี้ก็มี mix หนึ่งตัวครับตัวนี้ก็สามารถ Echo ได้ครับร้องคาราโอเกะได้บลูทูธได้ครับตัวนี้เป็นตัว control เสียงทั้งหมดของตู้นี้นะครับผมทดสอบกันครับผมทดสอบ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 นี่ครับมี Echo ในตัวครับลูกค้าก็สามารถซื้อร้องคาราโอเกะเลยครับผมมาทดสอบของเสียงกันชุดนี้ครับกับชุด ห้าพันเก้าร้อย บาท
ไปก็ไม่ได้รวยเหมือนใครก็ไม่ได้ มีเหมือนใครเราแค่อยากจะบอกว่าคนอย่างฉันนั้นมันก็มีแต่รักจริงและไม่มีวันจะทอดจะทิ้ง
ฉันก็จะทิ้ง
ให้ใครต้องไปนั่งเสียใจถึงหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจนหมดในชีวิตตอนนี้มีเพียงแค่เธอเท่านั้นโอ้จะทิ้งคว้างครั้งทำไมหัวใจฉันบีบโอ เฮ้ เฮ้
ให้มาเจอกับเธอในวันที่ฉันไม่เหลืออะไรเธอจะรับได้ไหมในวันที่ฉันไม่มีอะไรเหลือ
เศรษฐกิจไม่ดีบ้านพี่ในอยู่ลำบากข้าวยากหมากแพงเงินทองไม่พอใช้เจ้ามองกันที่ภายนอกหรือมองกันที่ภายในหมดมองกันที่ใจมองให้ถึงข้างใน ฉันหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจของฉันให้เธอไปจน
ครับก็ผ่านไปกับการทดสอบเสียงวันนี้ครับผมวันนี้ก็มีหลายรุ่นหลายตัวครับไม่ว่าเป็นตัวแรกครับผม เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาทตัวนี้ลูกค้าเพิ่มสีแดงเพิ่มตะแกรงเป็น หนึ่งพันสองร้อย บาทครับผมตัวนี้ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเหมือนกันครับลูกค้าก็เพิ่มตะแกรงบวกหนึ่งร้อยบาทก็เป็นใบละ หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทครับใบนี้ก็ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทครับอีกหนึ่งตัวอันนี้ก็ สองพันเก้าร้อย ครับผม ห้าพันเก้าร้อย ครับ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ก็ ห้าพันเก้าร้อย เหมือนกันครับผมแล้วก็อีกงานข้างหลังครับกำลังเตรียมแพ็คส่งให้ลูกค้าครับผมครับครับโอเคครับผมเจอกันคลิปต่อไปครับลูกค้าก็รอรับที่บ้านได้เลยครับขอบคุณครับผม